สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับวิ่แอมชา n น์แล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวนะคะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะที่เอตื่นเต้นแล้วก็สนุกสวยแน่นอนอโอเคเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะที่นี่นะคะเคยพาคุณผู้ชมมาดูแล้วแหละรอบนึงที่เคยทําคลิปของที่นี่นะคะที่นี่เขาจะเรียกเรดร็อกนะคะคุณผู้ชมแต่วันนี้ก็พามาดูอีกนะคะเพราะว่าที่นี่มันดังมากเลยในอเมริกานี่เป็นสถานที่เล่นคอนเสิร์ตที่ดังมากๆเลยนะคะ Good, baby. Yes, that's right. So, a long time ago, you used to be able to walk up here. No, no, no. They're close? Yeah. Yeah, it's about 20 o'clock. You used to be you, able to walk around, I and mean, then you could sit on top of the rocks over there. ไหวไหมลูกให้เดินระวังระวังคุณผู้ชมใบไ,ไม้นะคะ ที่มันเปลี่ยนสีตอนนี้ก็เขียวเฉาเพราะว่าถูกหิมะที่ตกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะก็เลยรอล่วงอย่างเดียวเลยเราไปก่อน let us go first คุณต้องมีความ t ู้จักอย่ Careful, people. คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นการเอ่อ มาเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็มาออกกําลังกายเป็นการถือว่าเออมาเป็นการมาฮกิ้งเดินป่าไปด้วยนะคะพักจากเรียนออนไลน์แล้วก็ทํางานออนไลน์ที่บ้านของคุณนเรนกับน้องฟ้าใสนะคะก็นี่แหละคะ่ะเป็นเวลาออกกําลังกายของบ้านเรานะคะครอบครัวเรารอจะเ่นด้วยสิลูกโอเค ดูหินก้อนนี้สวยมากเลย Very good. The Very pretty. It's <laughs> so oh sharp and so clear. So I love it. See you there.

like, it's just beautiful. like If you look back up, that rock looks so impossible. It looks like it's just going to fall. Yeah. You know? And you can see all those other rocks. Hey, Kai, hey, Kai, I have something to show you guys. Huh. See the blue bird over there? Oh, it's gone! อ่ะเต้เนผู้ชมดูหน่อนกระดึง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 ทำแม่เปิดเพลงกระดึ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 งเอ้าสวยมากคุณผู้ชมข้างหลังดูสิเป็นรูปหินแบบว่าประทับใจจริงๆขอบคุณคุณตะเลนที่ขับรถให้นะคะทริปนี้สนุกมากค่ะ ต well. ้องบอกว่าประทับใจสวยระยาอีสโฮว์ป่ะเนยอันนี้คุณผู้ชมรูมีรู จะมีป้ายบอกคุณผู้ชมก็เสียงอะไรเนี่ย The Naming of r o cks ชื่อของหินต่างๆนะดูสิมีเยอะมากคุณผู้ชมเห็นไหมขั้นเนี่ยมันเป็นบริเวณทั้งหมดเลยแนละ้วตรงกลางเนี่ยนะคะก็จะเป็นเวทีตรงนี้เป็นเอตตต้ตรงกลางเนี่ยเป็นเวทีนะคะแล้วตรงนี้ก็เป็นที่คนนั่งดูคอนเสิร์ตเนาะ สวยมากเวลากลางคืนเล่น,ลนคอนเสิร์ตนะคะเขาจะเปิดแสงสีเสียงแบบว่าอลังการงานสร้างมากๆจริงๆที่นี่ you right babe ฮ yes. ึบๆอุ้ยมีถ้ำด้วยลูกมีถ้ำมีถ้ำด้วยไม่ใช่ถ้ำม,มันเป็น,น Did you see the hole babe Oh, the cave, yeah. Hey, <laughs> sorry, <laughs> I just wanted you. <laughs> สวยไหมคุณผ <So> mm ู้ชมสวยมากดีโอ้ e ลังรัเลยใช่แ พักก่อนลูกพักก่อน เราใสลรูเอาชุดมาฟาใสจำได้ไหมคราวที่เราเราไปถ่ายรูปกันตรงนู้นน่ะลุก ตรงห็นข้างหลังเวทีนะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็ลงมาจากเรดร็อกแล้วนะคะกำลังหาอะไรทานกันนะคะเดี๋ยวไปดูว่าเราจะเข้าร้านไหนกันนะร้านนี้มีที่นั่งด้านบนด้วยนะ,ะดัดฟ้า so online, เข้ามาร้านนี้นะคะเป็นร้านสไตล์อิตาเลียนนะคะน่ารัก <Okay. S 1> รก เม t ่อกี้กอจะสั่งสลัดกุ้งนะคะคุณดเรนสั่งสปาเกตตี้ไก่น้องภาษาส,าสั่งอ่ากุ้งเฮ้ยหอยแมลงผู้อบสไตล์อิตาเลียนกับกุ้งนะคะ ทุกอย่างอร่อยมาเลยนะคะวิกกี้ชิมหมดแล้วนอกว่าส่บอกว่าซุปอร่อยนะคะซอสเขาอร่อยแต่ว่าหอยไม่สดเท่าไหร่แมววิกกี้อาม ขนมปังราดชีสนะคะดูสีหน้ากระรุกผู้ชมว่าอร่อยสงสัยจะหิวอมสลัดผักค่ะชีสค่ะหอยคะ่ะ มือสุดยอด